สุดจริงครับ
เออ
บอกได้คำเดียวไม่สุดไม่ใช่เลยครับเนี่ย ลงเขา โอ้โห ดูครับ นี่
โอ้โห
ฟังเสียง ฟังเสียง
โอ้โห
ไม่ใช่หรอก ไม่ว่าเวลาช่วงเมาน่ะขับรถน่ะ
โอ้โห
แม่เจ้าเว้ย
ถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆ นี่ลงไม่ได้นะครับ
ครับ โอ้โห มากับพี่ครับ โอ้โห ไม่เจ๋งจริงไม่มาอาบครับ
เออ ไม่เจ๋งจริงไม่รักจริงไง
ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง
โอ้โห ทางจับรถด้วยนะ
โอ้โห
มาอาบน้ำตอนเช้าด้วย บอกทุกคน อาจารย์จะ
โอ้ย บัว
ตอนขึ้นรถมาทีแรกยังไม่ค่อยเหนียว ลงมาถึงล่างเหนียว
ชักจะเหนียวละ
เออ อยากอาบน้ำ
โอ้โห เจอแล้วครับ สายธาร
เมื่อคืนนี้อาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่น มานี่อาบน้ำ
โอ้
สุดยอดเลยครับ
คุ้ม คุ้ม ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง จำไม่ได้ มากับพระ ต้อยพระเพิ่งขึ้นไปก่อน โอ้โห กางเกงใครมาตากแล้วไม่เก็บเนี่ย
ล้างรถด้วยใช่ไหมล่ะ
ล้างรถเลย จอดเลย จอดเลย
จอดในห้วยนะ
จอดในห้วย
ห้วยเลย
ถอย ถอย เดี๋ยวค่อยอันนั้น ให้เปิ้ลจอดนี่ โอ้โห
ลงไปเลย ลงไปเลย เออ
ไปลง
เดี๋ยวไม่ต้องใส่เกงในเด้อ ใส่เกงในไม่ได้นะ นั่งตรงนี้นี่
โอ้ ครับ ครับ
โอ้โห สุดยอด
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
นี่ถ้าลงไม่ได้นี่เอาแกลองว่ายด้วยนะ
โอ้โห เย็นเจี๊ยบ อ้าว ลูกน้องมาด้วยเหรอ